สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำหลักสูตรการเขียนบันทึกผ่านการใช้ไพ่ทาโร่ สิบ เทคนิคที่กำลังจะเปิดสอนรุ่นที่หนึ่งนะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ทางออนไลน์ มาแนะนำให้คนที่สนใจการเขียนและการพัฒนาตัวเองรวมทั้งการใช้ไพ่เพื่อการเยียวยาให้ได้รู้จักรายละเอียดของคอร์สนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า สิบ เทคนิคการเขียนที่ทุกคนจะได้เรียนในคอร์สนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ การเขียนแบบที่หนึ่งค่ะ การเขียนเพื่อค้นหาตัวตน การเขียนแบบนี้จะช่วยทำให้เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นผ่านการเปิดไพ่นะคะ และไพ่ใบนั้นจะเข้าไปกระตุ้นความเข้าใจตัวเองยังไง เราก็จะถ่ายทอดออกมาเป็นบันทึกนะคะ เทคนิคที่สองค่ะ การเขียนเพื่อการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง การเขียนแบบนี้จะทำให้เราค่อยๆพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ การเขียนแบบที่สามคือการเขียนเพื่อการตั้งเป้าหมายและการ manifest ค่ะ ใครมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วใช้ไพ่ในการกระตุ้นเป้าหมายของตัวเองแล้วค่อยๆพัฒนาไปสู่จุดมุ่งหมายที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ การเขียนแบบที่สี่นะคะ การเขียนบันทึกแบบ mindfulness หมายความว่าเราจะเปิดไพ่นะคะ แล้วเราจะเขียนความรู้สึกของเราณปัจจุบันที่เราเห็นหน้าไพ่โดยไม่ต้องจำความหมายไพ่ใดๆเลยค่ะ เทคนิคที่ห้านะคะ การเขียนแบบ free writing อันนี้สนุกมากค่ะ เราจะจับเวลา เช่น หนึ่ง นาที เขียนอะไรก็ได้ที่มันหลั่งไหลออกมาณเวลานั้นผ่านการที่เรามองหน้าไพ่นะคะ เทคนิคแบบที่หกค่ะ การเขียนแบบ reflective หรือการเขียนแบบสะท้อนตัวเองนะคะ เราจะเปิดไพ่แล้วเราก็จะเขียนสะท้อนความรู้สึกของตัวเองณเวลานั้นว่าเรารู้สึกอย่างไรอะไรข้างในและเห็นอะไรในตัวเองผ่านไพ่ที่เข้าไปกระตุ้นเรานะคะ เทคนิคแบบที่เจ็ดค่ะ เทคนิคการเขียนเพื่อการเยียวยาเทคนิคนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เวลามีปัญหามีความทุกข์ความเศร้าหรือมีเพื่อนรอบตัวนะคะ ที่มีความทุกข์ความเศร้า เราสามารถเปิดไพ่แล้วก็ใช้ไพ่นะคะ ช่วยแนะนำช่วย ฮีลลิ่งนะคะ ให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ เทคนิคแบบที่เก้านะคะ การเขียนจดหมายถึงตัวเองผ่านไพ่ค่ะหลายคนไม่เคยเขียนจดหมาย และหลายคนไม่เคยเขียนจดหมายหาตัวเองนะคะ เทคนิคนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนสนุกมากค่ะ เราจะหยิบไพ่ออกมา แล้วเราจะเขียนจดหมายหาตัวเองผ่านไพ่ใบนั้นนะคะ เทคนิคที่เก้าค่ะ การเขียนบทสนทนากับไพ่ค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะแต่งนิยาย อยากเขียนหนังสือเชิงจินตนาการ เราจะหยิบไพ่มาแล้วให้ไพ่เป็นเหมือนบุคคลคนหนึ่งที่เราคุยกับไพ่ แล้วเราจะเขียนบทสนทนาผ่านไพ่นะคะ เทคนิคที่สิบ เทคนิคสุดท้ายนะคะ การเขียน Tarot Storytelling ผ่านไพ่ค่ะ เราจะเปิดไพ่หลายๆใบเลยนะคะ แล้วเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องค่ะ แล้วก็เขียนออกมาเป็นเรื่องราวนะคะ ทั้งหมด สิบ เทคนิครวบรวมมาให้สำหรับคนที่ชอบขีดเขียน สำหรับคนที่เป็นสายคอนเทนต์ อยากจะเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับไพ่แล้วนึกอะไรไม่ออกนะคะ มีถึง สิบ เทคนิคให้เลือกเลยค่ะ และสำหรับคนที่อยากใช้ไพ่ในการพัฒนาตัวเอง รวมทั้งคนที่อยากใช้ไพ่ในการเยียวยาตัวเองและคนรอบข้าง ทั้ง สิบ เทคนิคนี้สามารถพัฒนาไปสู่คอนเทนต์หน้าเพจออนไลน์ รวมทั้งรวมเล่มจำหน่ายในรูปของ อีบุ๊ก หรือฉบับปริ้นสร้างรายได้ในอนาคตได้นะคะ ในคอร์สนี้เราเรียนทั้งหมด สิบสอง ครั้ง เพราะว่าครั้งสุดท้ายเราจะสอนการทำ อีบุ๊ก ให้ทุกคนนะคะ ค่าเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจสมัครได้ที่เพจ ทาโรต์เจอนี่ by นรินจรา ก่อนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดค่ะ